ใช่ป่ะใครโทรมานะคะ
ผู้ชายดูดิ
ลุงติ
ผู้ชายเปล่า
ป้าชาหรือเปล่าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วป้าชาว่ายังไงบ้างคะ
ป้าชาปวดท้อง
ป้าชาปวดท้องปวดท้องเพราะอะไรคะ โอ้ปวดท้องอย่างนั้นแล้วทำอะไรคะป้าชาปวดท้องเพราะอะไรคะ
น้ำมา
กินน้ำมาปวดท้องเหรอแล้วน้องซีเนียร์บอกว่าไงให้ป้าชาหายยังไง ป้าชาจะหายปวดท้องป้าชาต้องกินอะไรคะ
น้ำ
กินน้ำอีกอ้าวไหนบอกกินน้ำเยอะแล้วปวดท้องไง ใช่ลุงติโทรมาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว
ลุงติเวลาลุงติ
ครับ
อ๋อครับเหรอลุงติรับสายลุงติพูดว่าไงนะ
ครับครับครับ
ยังไงนะรับสายแล้วลุงติพูดว่าไงนะ
ครับผม ว่าไง
ผมว่าไง เอาบ๊ายบายให้ลุงติหน่อยเลย ส่งจูบด้วยค่ะส่งจูบให้ลุงติป้าชาหน่อย มาสิ ปุ๊บ